น้องๆป หนึ่ง เตรียมกระดาษและดินสอเขียนตามคำบอกนะคะ พร้อมแล้วเริ่มนะคะ เก้าอี้ เก้าอี้ เข้าแถว เข้าแถว เลขเก้า เลขเก้า แดดอ่อน แดดอ่อน ใช่ไหม ใช่ไหม กวยเปล กวยเปล ก้าวขา ก้าวขา ชิงช้า ชิงช้า ซ้ายมือ ซ้ายมือ ห่อข้าว ห่อข้าว น้องๆส่งกระดาษให้ผู้ปกครองตรวจคำตอบด้วยค่ะ